กทมตรวจความพร้อมศูนย์พักคอยโควิดพร้อมรับผู้ป่วย เมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายขจิต ชัชวานิช ปลัดกรุงเทพมหานคร ตรวจความพร้อมศูนย์พักคอยเพื่อส่งต่อ พื้นที่เขตดุสิต เพื่อรองรับผู้ป่วยที่มีผลตรวจรับรองว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ ณ ศูนย์พักคอยเพื่อส่งต่อเขตดุสิต บริเวณศูนย์สร้างสุขทุกวัยเกียรติกาย โดยศูนย์นี้เป็นหนึ่งในจำนวน สี่สิบเอ็ด แห่ง ซึ่งรับเฉพาะเด็กและครอบครัว สามารถรองรับผู้ป่วยเด็กอายุ สามถึงสิบห้า ปี จำนวน ห้าสิบสอง เตียง โดยมีความพร้อมทั้งบุคลากร อุปกรณ์ทางการแพทย์ สามารถเปิดรับผู้ติดเชื้อมาดูแลได้ทันทีนอกจากนี้ยังได้จัดตั้งโรงพยาบาลสนามจำนวน สี่ แห่ง และโรงพยาบาลสนามประจำกลุ่มเขตทั้ง หก กลุ่มเขต จำนวน เจ็ด แห่ง โดยดำเนินการร่วมกับโรงพยาบาลสังกัดภาครัฐและเอกชน จำนวนเตียงรวมทั้งสิ้น สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เตียง รวมถึงเตรียมความพร้อมทั้งโรงพยาบาลสนาม และศูนย์พักคอยเพิ่มเติมอีก สองหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบห้า เตียงอีกทั้งยังเตรียมความพร้อมทีมแพทย์และพยาบาลเพื่อดูแลผู้ป่วยประจำศูนย์พักคอย เพื่อส่งต่อจัดเตรียมยา เวชภัณฑ์ เครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ หากเกิดการแพร่ระบาดระลอกใหม่ เพื่อรองรับผู้ป่วยที่ไม่สามารถรักษาตัวที่บ้านแบบ Home Isolation ซึ่งอาจมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น และเตรียมความพร้อมศูนย์เอราวัณเพื่อรับส่งผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษาตามอาการ ความรุนแรงของโรคให้เป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูงสุดพร้อมขอความร่วมมือให้ประชาชนปฏิบัติตามมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดและต่อเนื่อง หากประชาชนท่านใดที่สงสัยว่าตนเองติดเชื้อ และต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วน สามารถติดต่อได้ที่สายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ และ หนึ่งหกหกเก้า